สวัสดีครับ วินนะครับ ก็นี่เป็นคลิปแรกในรอบ หก ปีกันเลยทีเดียวนะ ตั้งแต่รีวิวกันดั้มไป สอง คลิปแรก นี่ก็เป็นคลิปแรกในรอบ หก ปีกันเลยทีเดียวเนาะ ตั้งแต่รีวิวกันดั้มไปใน สอง คลิปแรก แต่ว่าวันนี้วินจะไม่ได้มารีวิวกันดั้มอะไรนะ วินเพียงจะมาบอกว่าวินเริ่มกลับมาทำช่อง YouTube แล้ว ช่างนานจริงๆเลย หก ปี แหม ช่วงแรกๆโดนเพื่อนล้อไว้เยอะ กลัวการโพสต์เลย ก็จริงๆแล้ววินมี plan ที่จะทำช่องเนี้ยมาสักพักแล้ว แต่ว่าอาจจะมีความกลัวที่ไม่กล้าทำ แล้วก็อาจจะมีงานส่วนอื่นๆด้วย ก็เลยอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะลงสักที จนวินได้มาเห็นคลิปของอาลีอับดาลซึ่งเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่วินชอบมากๆ คอนเทนต์เขาจะเกี่ยวกับพวก YouTube เอ่อ การทำ business แล้วก็ productivity เหล่านี้นะ มีคลิปหนึ่งที่วินได้เข้าไปดูมันจะเกี่ยวกับการ tips ในการทำ YouTube แล้วก็มีหนึ่งในข้อนั้นน่ะที่เขาจะบอกว่า ต้องเริ่มลงมือทำเลย นั่นเลยเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้นั่นเองครับ ก็ตั้งแต่ดูไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วเกือบๆอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็วันนี้วินก็เลยได้ตัดสินใจเริ่มลงมือทำ และนี่เป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเอง <laughs> แต่ต้องพูดตรงๆว่าวินยังไม่รู้นะว่าคอนเทนต์ของช่องนี้หลังจากนี้จะเป็นในรูปแบบไหน แต่ที่แน่นอนก็คือไม่ใช่กันดั้มแน่ๆ ข้างเลิกแตะมาสักพักแล้ว แต่ที่เริ่มกลับมาทำเพราะว่าอยากจะทำเป็นเหมือนไดอารี่ส่วนตัวด้วย เพื่อ แต่ที่เริ่มกลับมาทำเพราะว่าอยากจะทำเป็นเหมือนไดอารี่ส่วนตัวด้วย เผื่อว่าในอนาคตได้กลับมาดูคลิปตัวเองเนี่ย จะได้ รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราหล่อขนาดนี้เลยนะ แต่ที่กลับมาทำเนี่ย เพราะว่าเผื่อในอนาคตได้กลับมาดูคลิปเนี้ย จะได้กลับมาดูว่าตัวเองแม่ง แต่ที่กลับมาทำคลิปเนี่ย เพราะว่าเผื่อในอนาคตได้กลับมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วจะรู้สึกว่า โห วัยยี่สิบนี่ โคตรหล่อเลย แต่ที่เริ่มกลับมาทำคลิปเนี่ย เพราะว่าหลังๆก็คือเสพคอนเทนต์ใน YouTube ค่อนข้างเยอะเลยรู้สึกว่าเออ เราก็อยากจะเริ่มทำช่อง YouTube กับเขาบ้าง คอนเทนต์หลักๆที่คิดไว้นะ แชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมามากกว่า แล้วก็เป็นเหมือนการทำไดอารี่ไปในตัวด้วย เวลาอนาคตโตมาจะได้กลับมาดู อืม และอีกอย่างหนึ่งก็คือวินอาจจะนำพวก trick
レロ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 。
และอย่างหนึ่งก็คือวินอาจจะนำพวก tip and tricks ที่วินใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วมันทำให้รู้สึกว่าชีวิตวินก็คือแบบมีความ productive มากขึ้น แล้วก็วินอาจจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ และอีกอย่างคลิปนี้ก็เหมือนเป็นการ เอ่อ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำ เอ่อ
レロ
และอีกเหตุผลหนึ่งนะที่วินเริ่มทำคลิปนี้ เพราะว่าวินอยากให้มันเป็นการตั้ง challenge ให้ตัวเองด้วย เนาะ เพื่อเป็นการเตือนตัวเองอย่างหนึ่งแหละ เพราะว่าเป้าหมายที่วินได้ตั้งขึ้นมาตอนนี้ก็คือการทำช่อง YouTube ช่องนี้แหละ ไปตลอด สอง ปี โดยมีแผนที่จะลงอย่างน้อย หนึ่ง คลิปทุกๆอาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์เนาะ ก็ประมาณนี้แหละแผน ซึ่งมาดูกันว่าทางวินจะสามารถทำได้หรือว่าทำไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าได้ก็ดี จากที่ทุกคนเห็นนะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระหรืออะไร หรือจะไม่ได้มีคอนเทนต์ที่มันว้าวอะไรเป็นเพียงแค่วินมาพูดกับตัวเอง ใช่ พูดกับตัวเอง อืม ก็
レロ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 。
ประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วเรามาเจอกันอาทิตย์หน้า ไม่ต้องมองถึงสองปีหรอก ขออาทิตย์หน้าก่อนเนาะ อาทิตย์หน้า เจอกันที่ เจอกันในอาทิตย์หน้าถึงสองอาทิตย์ เออ เจอกันในอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ บ๊ายบาย